เม็ดเหลือ4เม็ดหายหายเนี่ยแหละได้เข้าฟรีเกมแล้วท่านผู้ชม มาที่คูณ1ก่อนขอแต่งสวยๆขอแต่งสวยๆ ขอแต่งสวยๆเจมาขอไหลขอไหล ขอไหลขอไหลเอ้าคริสตัลเขียวเต็มแผงครับผมท่านผู้ชมดอกนี้สวยงามครับถ้างี้ครับผมแตกนอกก็ประมาณ 2,000 นะ เนี่ยแหละเห็นป่ะ ถ้ามันแตกประมาณนี้มันจะแตกประมาณ 2,000 ท่านผู้ชม เนี่ยแหละครับถ้าเกิดคริสตัลมันลงอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 6 เม็ด ก็มาที่คูณ3เฮ้ยอย่าเพิ่งขอไหลขอไหล ยังไหลอยู่ท่านผู้ชมไหลนิดไหลหน่อยโอ้โหเต็มหลอดพอดีท่านผู้ชมยังได้ไปต่อครับผมอยู่ที่คูณ4มาโอ้โหอุกกาบาตฟ้ามายังได้ไหลต่อท่านผู้ชม ขึ้นมาอีกโอ้โหขออีกทีขออีกทีขออีกทีอ้าวเต็มแผงนะครับผม อุกกาบาตฟ้ามาลงครับผมท่านผู้ชม7เม็ดนะก็ประมาณ นี่ก็มาที่ 2,000 เหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชม อย่างนี้สวยงามสวยงามมากท่านผู้ชม